วันนี้พาไปชม art space สุดเก๋แห่งใหม่ย่านโบ๊เบ๊กันครับ บอกเลยว่าคลาสสิกที่ซ่อนตัวอยู่ในตึกเก่ากับที่นี่เลย ตึกอัศวิน ที่นี่เคยเป็นอาคารบริษัทผลิตภาพยนตร์ไทยที่มีชื่อว่าอัศวินภาพยนตร์ครับ สายชิลสายถ่ายรูปต้องชอบมาเลย ที่นี่ยังคงสภาพอาคารเก่าไว้อยู่โอ้ดูในลิฟต์สิทุกคนคลาสสิกมากๆเลย ด้านในมี 4 ชั้นด้วยกัน ชั้น G กับชั้น 1 จะเป็นโซนขายสินค้าพวก camping tarp ที่เขาตกแต่งกับอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆของบริษัทอัศวินภาพยนตร์ที่ยังคงมีอยู่ เป็นพวกม้วนฟิล์มโปสเตอร์หนังเก่าๆ เครื่องเล่นแผ่นเสียงลำโพง โอ้ยวินเทจสุดๆเลยครับ เดินต่อมากันที่ชั้น 2 ครับ ก็จะเป็นอดีตห้องบันทึกเสียง จะมีเครื่องอัดเสียง มิกเซอร์ โต๊ะตัดต่อ ห้องฉายหนังในยุคเก่า นี่ยังคลุมผ้าพลาสติกกันอยู่เลยครับ โซนนี้ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนเข้าชมนะ มากันที่ชั้น 3 ครับ กับโซนนิทรรศการ ที่ตอนนี้เขามีนิทรรศการ Octave Maze เขาวงกตแห่งเสียงเพลง ที่จะเป็นแผ่นไฟเคลื่อนไหวไปตามเสียงโน้ตของแต่ละเพลงลงสลับกันสวยงามแบบนี้เลยครับพร้อมเปียโนที่เล่นได้เอง
ขึ้น ครับ
โอ้ไฮเทคสุดๆเลย ยังไม่พอข้างๆกันก็ยังมีคาเฟ่ Patina ที่มาในสไตล์วินเทจที่เข้ากับบรรยากาศตัวอาคารอัศวินเลย ด้านในมีมุมถ่ายรูปเพียบแสงดีเลยครับ มีรถโบราณเท่ๆแบบนี้ด้วย มานั่งทำงานนั่งพักผ่อนได้เลย ถือเป็น art space ใหม่ที่คลาสสิกชวนให้นึกถึงอดีต ใครอยากมาสัมผัสถ่ายรูปเล่นก็แวะมาได้เลยครับ เปิดทุกวัน 11โมงถึง2ทุ่มนิทรรศการที่ชั้น 3 มีค่าเข้าชม 100 บาทนะครับ แล้วแวะมากันเลย